อืม
มานี่ให้คางนี้ให้คางนี้นี่ นี่มันตามจริงๆนะเห็นป่ะเอาแล้ววะเอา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 ละเดินนะเอาฮึบ เอาละโบ๊ะถ่ายเออเอา
อืม
เอาเลยเอาเลย
อืม สู้ๆลูกสู้ๆ ไปฮึบ เอาฮึบ
ได้ผลได้ผลหนึ่งตัว
หนึ่งตัวเรียบร้อย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บตรงนี้ตรงนี้เอานะ เอาเอาเลยเอาเลย ตามเสียงมันเลยเอา เอาเลย
โมโหแล้ว
เอาเลยโอ้โหเอาเลยเอาเลย
เออ สู้ๆลูกสู้ๆ
อย่างนี้ดี
แหม
อย่างนี้ดี
หันมามองกล้องด้วย
โอ้หลายรอบแล้วอะ
หลายรอบแล้วอะ
เอาสักทีสักทีมันได้แหละ
อ่ะคว้าก่อนคว้าก่อนคว้าก่อน มึบ
โอ้โหความพยายามสูงเอาละ
จึ๊บ อือหือความพยายามสูง
อ๋อเหนื่อย
โอ้หลายรอบจับหงายสองทีแล้วสามสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย
เออ เปลี่ยนอันงี้ลูก
อ่ะมัมไปเลยเอ่ะ <laughs> กินได้ได้อาหารเสริมได้แข่งก็ดี
อืม